ครับอันนี้มาดู พัดลมหมุนช้านะครับว่าเพราะเหตุใด ง่ายๆนะครับก็คือ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับแกะตัวนี้ออกนะครับ ออกแล้วก็มามาหมุนดู มันยังลื่นอยู่นะครับมันยังลื่นอยู่ พัดลมลื่นอยู่เราจะต้องมา มาแกะข้างหลังนี้ออกนะครับ กับตัวนี้นะครับ มาแกะตัวนี้ออกมาดู ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ถอดออกนะครับ ถอดออกเฉยๆ อันนี้ก็หมุนออก ก็จะได้เปลี่ยน ดู ดู capacitor มันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้มันนะครับเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้มีค่าอยู่ สอง ยูฟา สอง ยูฟา นี่นะครับนี่นะครับเราก็จะวัดดู นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ ปกติก็ ที่เขาให้มาสอง สองยูฟารัดนะครับเลขสองเลขสองไมไมโครฟารัดนะครับ ก็จะตรวจดูว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับพอดีผมมีเครื่อง เครื่องมือในการวัดอยู่นะครับดู ดูที่จอนะครับ มันมันเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ครับ อืม มันเหลืออยู่มันเหลืออยู่ศูนย์ มันเหลืออยู่ศูนย์เก้านะครับ เหลืออยู่ศูนย์เก้า มันยี่สิบนะครับ ก็คือสอง แต่มันเหลือมันมันเหลืออยู่ศูนย์จุดเก้ามันมันมันไม่ถึงสองนะครับตรงนั้นนะครับตรงที่ผมชี้นะครับ ก็แสดงว่า ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มัน มันตกค่านะครับถ้าท่านมีก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ นี่ย่านย่านเป็นยี่สิบก็ได้ เป็นยี่สิบก็ได้ ก็แค่นี้ครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น สองไมโครฟารัดดูเดี๋ยววัดดูตัวนี้ ก่อนที่จะใส่วัดดูก่อนนะครับ วัดโดยการจับตรงนี้ สองสองบวก นะครับสองบวก สองลดสองบวกตอนนี้พอดีนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนดูจะดูว่ามันจะหมุนไหมนี่เวลาต่อนะครับเราต่อสายไหนก็ได้นะครับ นะครับปลาตัวนี้ต่อสายไหนก็ได้ผมก็มี แค่ เทปพันสายไฟนี่แหละครับก็ต่อเข้าไป ต่อแบบบ้านๆนั่นนะครับง่ายๆตอนนี้ ไม่มีบวกไม่มีลบนะครับสายเดียวกัน ก็ต่อแบบนี้แหละ ป้องกันไว้ไม่ให้มันช็อตเท่านั้นเอง ให้มันช็อตกับขดลวดข้างในเท่านั้นเอง แล้วก็ทำแบบบ้านๆช่างบ้านๆจริงๆนะครับ บ้านๆไม่มี ไม่มีท่อหดท่อยืดอะไรกับเขาหรอก นะครับ อืมเท่านี้ละ อืมเสร็จแล้วนะ ก็ยังเหลือ เก็บตัวนี้ เอาไปเข้าไว้ตรงไหนที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ นะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บกัน ตอนนี้ดูเท่านั้นก่อนยังไม่ได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวเสียบไฟดูก่อน เสียบไฟแล้วก็ลองดูนะครับ ครับหมุนแล้วนะครับ หมุนแรงหมุนแรงด้วย นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับยังไม่ได้ประกอบข้างหลัง ทดลองดูก่อน นะครับ ง่ายๆนะครับเราทำเองที่บ้านได้ถ้าท่านใด พอจะกล้าหาญชาญใจหน่อยเปลี่ยนตัวนี้นะครับทำพัดลมมันหมุนช้านะครับ ไม่มีเครื่องวัดไม่เป็นไรเปลี่ยนเลยดูดูดูตัวเก่ามันนะครับว่าเลขอะไรแล้วก็ไปซื้อประมาณสามสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่นะครับ ครับต้อง เช็คดูว่าใบพัดมันลื่นไหมนะครับถ้าใบพัดลื่นแบบนี้ แสดงว่ามอเตอร์ไม่มีปัญหา พวกบูชพวกลูกปืนไม่มีปัญหานะครับเว้นแต่ จะเป็นขดลวด แล้วเปลี่ยนตัวนี้แล้วมันก็จะหมุนลื่นต่อไปนะครับก็จะประกอบหน้าเข้าไปเลยนะครับก็ทุกรุ่นก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็เพียงแค่เอาใส่ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ จบงานนะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟเพราะว่าการทำงานทุกครั้งจะต้องถอดปลั๊กไฟไว้นะครับเรา เราอย่าลืมนะครับถ้าลืมมันมันอันตรายนะครับก็เสียบทดลองอีกครั้งสุดท้ายนะครับ กดแล้วนะครับกดแล้ว ก็ถือว่างานวันนี้จบนะครับ ก็นำมาฝากท่านที่อยากจะแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่ผมก็ ช่วยเหลือตัวเอง จากการดู YouTube บ้างศึกษาบ้างใจรักบ้างนะครับขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่รับชมก็ขออภัยท่านที่รู้แล้วนะครับ ผมก็อาจจะทำไม่เหมือนช่างเพราะว่า ชาวบ้านธรรมดานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่รับชมครับ